เฮ้ย เนาะ เกิดมามีเวรมีกรรมเกิดมาจนจะอายุหกสิบแล้วต้องมากวาดห้องกวาดหับกวาดบ้านช่องลูกเต้ามีก็พึ่งอะไรไม่ค่อยได้ลูกบ้านอื่นเนี่ยเขาช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานทำการเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นครูเขาก็ยังช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานลูกบ้านเรานี่สิทำงานทำการอะไรก็ไม่รู้เห็นเปิดแต่คอมนั่งอยู่บ้านทั้งวันไม่รู้ไปเอาเงินมาจากไหนขายยาทางอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นแล้วหนักใจขอแค่เรื่องเดียวให้รีบตื่นแค่นี้ก็ทำไม่ได้นี่ตีสี่แล้วยังไม่ตื่นเลยตื่นหกโมงเช้ามันจะไปทันกินอะไรล่ะเนี่ยส้วมตันก็ยังต้องเอามือเนี่ยลงไปคว้านขย่ำขย่ำกดให้มันไหลลงไปเหมือนเดิมเสร็จปุ๊บก็ต้องมานั่งทำกับข้าวให้กินต่ออีกเนี่ยลูกยายพรข้างบ้านเนี่ยมีได้ลูกประเสริฐเป็นบุญของเขาพ่อแม่เนี่ยไม่อยู่กับเอง ตลอดนะแม่เนี่ย แม่เนี่ยรักแกหวังดี หวังดีกับแกทั้งนั้นที่เวลาพูดไปเนี่ยไม่ใช่ว่าบ่นหรอกนะ แม่ต้องตื่นขึ้นมาทำตั้งแต่เที่ยงคืนถ้าเป็นเองเนี่ยเองตื่นไม่ได้หรอก เชื่อไหม โทษทีลูกอันนี้แม่ปิดเองผิดคิวไปนิดนึงเฮ้ยอยากให้โตอยากให้โตที่บอกนะไม่ใช่อะไรหรอกลูกเอ้ยโอ้ยที่นอนกันเนาะ ที่นอนมันทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูกเอ้ยเออเก็บหัดเก็บหัดอะไรสิลูกห้องหับตัวเองจะอยู่อย่างเงี้ย เออเว้ย ไป แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอน ไม่ลองนอนเป แม่ เราเฝ้าโอละเฮ ขำมาขำมาลูกขำก็ลุกขึ้นมาช่วยแม่ล้างจานแล้วมาเนี่ยมาโอกาสน้อยนะที่มือจะเปียกอะเราอะ
<laughs> เขา
ไป ช่วยแม่ล้างจานนะลูกไปเฝ้าลูกน้อยนอนเป
เขา